ลิซ่าออร่าแห่งอิสรภาพ ชุดปาร์ตี้หลังคอนจบ เฟเดริกตัวยงขอแจ้งเตือน ทั่วโลกยังจับตาท่ามกลางการคาดเดา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึง กลิ่นออร่าแห่งอิสรภาพช่างหอมหวานนะคะ ล่าสุดน้องลิซ่ามาลงรูปภาพคาดว่าน่าจะเป็นช่วง after party แน่ๆ หลังปิดคอนเสิร์ตรอบโลกนะคะ นานหนึ่งปี กับชุด detail ชุดปาร์ตี้ระดับตัวแม่ตัวมัมแฟชั่นนะคะ มีความเท่สวย fierce เซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ก็ลงโลรัวหกรูปด้วยกัน คุณไม่ได้รับเชิญ นานๆทีค่ะจะมีแคปชั่นนอกจากคำพูดถึงบลิงแล้วก็อีโมจินะคะ กับความใส่แว่นตาเน้นผมธรรมชาติ บราสูทนะคะ กระโปรงนี้น่าจะเป็นในคอนไหมไม่แน่ใจ ตามด้วยรองเท้าบูทยาวนะคะ แฟนๆก็ต่างออกมา react ผ่านแฮชแท็กลลิสากับความอวยชมถึงความสวยและการแต่งตัวของน้องลิซ่า มีความแฟชั่นไอคอนสูงมากๆ แน่นอนว่าตัวยงตัวพ่อใครจะพลาดนะคะ อย่าง ซี อี โอ เฟเดริกอาโนมาไวนะคะสำหรับการแจ้งเตือนคนพิเศษนะคะ มาไวใน เก้า นาที ซี อี โอ ผู้ขยันทำงานนักธุรกิจมาไวใครจะสามารถต้านได้ ซี อี โอ เฟเดริกอาโนนะคะ เขาเป็นทายาทในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อาณาจักรที่รวยที่สุดในโลกในตอนนี้ เจ้าตัวยังเป็นผู้บริหารนาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์ก็มากดไลค์ในระยะเวลา เก้า นาทีค่ะ ใน เก้า นาทีนี้นะคะ ก็มีตัวยงทั้งนั้นค่ะ ที่ได้มากดไลค์ให้น้องลิซ่า ณ ปัจจุบันนะคะ แฟนๆ และสื่อก็ยังคงจับตาในเรื่องสัญญาของลิซ่าและสมาชิก BLACKPINK กันอยู่ค่ะ ซึ่งสื่อดังกล่าวนี้ได้มีการลงข่าวว่าราคาหุ้นของ YG ได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ ก็ท่ามกลางการคาดเดาเกี่ยวกับสัญญาของ BLACKPINK วันนี้หุ้นของ YG ก็ยังคงลดลงต่อเนื่องค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ หกหมื่นหกพันสี่ร้อย โคเรียวอนค่ะ ในช่วงมีข่าวลือออกมานะคะว่าสมาชิก BLACKPINK มี สาม สมาชิกที่ไม่ต่อสัญญาค่ะ มีโรเซ่คนเดียวที่อยู่กับ YG ทำให้หุ้นนะคะลดลงฮวบถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ